ตัวอ้น
เมื่อที่แรกบ่ฮู้จักว่าเอ้าหนูหยังมาตัวใหญ่แท้ซั่นว่ะ
โอ้โห น้องกันไม่กลัวด้วยฮะน้องกันไม่กลัวอ้น
ปกติมันจะกินไผ่นะครับ กินไผ่ดี
อืมใครก็
แต่ว่าก็บ่มีเวลาไปตัดไผ่ไปให้มันกินล้ำนะครับ
เอาอ้อยให้มัน
กินกินกินล้ำมันเลยล้ำไม้ไผ่เลย
มันมันก็พันธุ์เดียวก็หมีแพนด้าดิ
เออ กินต้นไผ่
กินกินต้นมันครับเพราะมันกินใบได้กินต้นมัน
กินผักกินต้น แพนด้าก็กินต้น
แต่ตัวนี้จะเดินลงอย่างเดียวเลย
อ่าฮะ
มันกินกินกินต้นกินล้ำไม้ไผ่เลยนะครับ
อืม
ตัวอ้น ตัวอ้นน้องกันเลี้ยงตัวอ้นแล้วครับ ตอนนี้สัตว์หายากครับ
ผู้บ่ผู้บ่เคยเห็นก็ว่าของแปลก ผู้เคยเห็นประจำ
เดี๋ยวเราไปค้นใน Google ต่อ ครั้งแรกที่เราเจอน้องกัน เดี๋ยวส่งคลิปให้เพื่อนๆดูหน่อยนะ
แต่ว่ามันก็บ่เคยเห็นอีหลีล่ะ
การถ่ายไหม
บ่อยากบ่อยากเข้ากล้อง กันบ่อยากเข้ากล้องซั่นดอก
อืม
ลุงตั้งหลายโต
ไอ้นี่จะหลับอะ
อันนี้สาม
หลับไปแล้วลูกหลับแล้วตัวอ้นอ้นหลับแล้วครับ
สี่ห้า โอ้ตัวนี้บักอ้วนนึงนี่ลูกมัน
สีสวย สีสวยอ่าฮะกัน จับอีกทีที
นั่งเลยครับไปอะไรครับ
อืม